ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoJo ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิว DX ลูแปงเรนเจอร์ vs แพทเรนเจอร์นะครับ เป็นหุ่นของ ฝั่งลูแปงเรนเจอร์นะครับ หรือฝั่งจอมโจรนั่นเองครับ ซึ่งอยู่ในเรื่อง ลูแปงเรนเจอร์ vs แพทเรนเจอร์นะครับผม นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู Dial Fighter ก่อนเลยนะครับ Dial Fighter ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องบินเจ็ตนะ หรือเครื่องบินรบของทหารนะครับผม ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีแดงทั้งหมดนะครับผม สีแดงทั้งหมดเลย แต่งด้วยสีน้ำเงิน เมทัลลิกนะครับ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวเมทัลลิกเหมือนกัน นะครับ ส่วนนี้ เป็นหมวกนะครับเหมือนหมวก นักมายากลพวกอะไรพวกนั้นนะครับ ตรงปีกก็จะมีสัญลักษณ์ของจอมโจรนะครับ ด้านหลังก็จะมีไอพ่นนะครับผม ด้านล่างก็จะมีที่เอาไว้รวมร่างกับ หุ่นยนต์นะครับผม ตอนนี้ก็จะมีภาษาญี่ปุ่นบอกว่าอะไรไม่รู้นะครับผม อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ อ่าเอาไว้เล่นนะ เป็นของ DX ของแท้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะ จะมีหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้าตรงนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้วนรอบเลยเห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะครับผม ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศาเลย ก็จะมีเสียงด้วยนะครับ พอเราเปิดก็จะหักลงมาได้ แล้วจะมีหน้าหุ่นอยู่ข้างในนะครับ หมุนได้ ปั๊บ นี่มาพับได้นะครับ พับได้ ตรงนี้พับได้ นะครับ ก็ใหญ่อยู่ประมาณ หนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู ปืนของ DX อ่าอะไรไม่รู้นะครับมันชื่ออะไรไม่รู้ นะผมแต่ว่าเป็นเป็นปืนของฝั่งลูแปงกับตำรวจเล่นได้สองฝั่งด้วยกันเลยครับแต่ผม ไม่น่าจะไม่ได้รีวิวของฝั่งตำรวจนะครับ ขอขอโทษด้วยนะครับผม ด้านในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ สีขาวทาบแดงเลยนะครับผม ตรงนี้เอาไว้เล่นกับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ จะมีปุ่ม อยู่ทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับผม เอาไว้เล่น สแกนผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีร่องมันอยู่นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับร่องเล็กๆตรงนี้ สามร่องนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราเอาเข้าตรงนี้ แล้วก็เวลาเราหมุนมันจะสัมผัสกับตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีไฟอยู่ นี้ส่วนตรงนี้ก็จะมี รูปของสัญลักษณ์ของลูแปงเรนเจอร์นะครับเห็นไหมนะเห็นเห็นไหมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของตำรวจนะครับผมแพทเรนเจอร์นะ ตรงนี้เป็นปุ่มกดเอา Dial Fighter และ Trigger Machine ของฝั่ง โจรโจรและ ตำรวจออกนะครับตรงนี้ ลำโพงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามปืน สีดำสีส้มสีขาวตรงนี้ ไกปืนนะครับตรงนี้กดได้ ตัวนี้เป็นที่จับนะครับจับแล้วก็หมุนได้ หมุนด้านบนหมุนขึ้นหมุนลงได้ นะครับผมตามใจชอบเลยนะครับ โอเค สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ฐาน สาม เอ สองก้อนนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เปิดตรงนี้จะมีไฟนะครับสังเกตดีๆนะ ตรงนี้นะครับ ครับได้ยินเสียงนะ ไฟก็จะออกจากตรงนี้นะครับสองตรงนี้แล้วก็ด้านบน ครับดูไว้นะครับปิดก่อน แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตำรวจนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเลยครับ ดูใหม่ก็ได้นะครับ ก็มีไฟของตำรวจ นี่ก็เป็นไฟของโจรนะ เห็นไหม มีไฟออกมาด้วย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย เห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับ Dial Fighter ของลูแปงเรด กันเลยนะครับผม อันดับแรกนะให้เราใส่มาตรงนี้ นะครับจะมีร่องมันตรงนี้เห็นไหม มีร่องให้เรา เข้าไปเลย เข้าร่องตรงนี้ เออนะครับเสียงยิงจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เราลืมเปิดสวิตช์แป๊บนึงนะ โอเคครับสวิตช์แล้วก็ยิง ไปล่างเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับผมกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็มา เรียกหุ่นยนต์ โอเคครับ ถ้าเราจะออกเราก็กดปุ่มตรงนี้ ก็ดึงออกเลยนะครับผม ก็จะมีเสียง ขออีกรอบนะครับผม สนุกแล้วล่ะ เริ่มสนุกแล้วนะครับ นี่จะมีร่องตรงนี้ สัมผัสกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะสัมผัสกันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็หมุนขึ้นเลยนะครับ พอเราจะเรียกหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ หมุนขึ้นอีกทีนึงแล้วก็กดยิง นะครับ ยิงเลยนะครับ นะครับผม พอเรา พอเรากดเสร็จแล้ว พอเราไปนั่งเสร็จแล้วยิงเสร็จแล้วก็เสียง เสียงปืนนะครับ พอเรายิงมันจะเปลี่ยนนะครับ ฟังนะครับ เสียงยิงอะไรก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เสียงก็จะออกจากตรงนี้นะครับผม คือดังมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกับลูแปงเรดชิ้นเล็กๆของแถมจากร้านนะ โอเคครับเล่นกันเลยนะครับ เอาดาวแดไฟเตอร์ของเรดออกไปก่อน เล่นกับเจ้านี่ดู นะครับผม แล้วก็เข้าไปเสียบ ตรงนี้ ไม่ต้องไม่ต้องหมุนนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ พอเราหมุนที่ให้เรากดตรงนี้แทนนะครับ สามครั้ง เรียกหุ่นยนต์ก็เหมือนเดิมนะครับ พอจะหมุนลง มันก็จะเหมือนเดิม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ